สวัสดีครับ รีวิว Cbr650 นะครับ ปี 2015 นะครับผม ท้ายสั้นครับ MAD ข้อบอกทรงสปอร์ตนะครับ ท่อฟูลนะครับ ปลายท่อ SC ครับ ยางเต็มครับผม กันล้ม แต่งตู้ปลายแฮนด์แต่งนะครับ ฝาปิดน้ำมันเบรกแต่ง ฝาปิดโช้คนะครับ มีตัวยึดโทรศัพท์นะครับ พร้อมสาย USB ครับ ชาร์จแบตได้เลยครับ พร้อมเดินทางครับ ชิวน่า MRA นะครับ กัดถังคาร์บอนครับ H2C ไมล์ 23,900 นะครับ ขอบคุณครับ